สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้าชาว YouTube มื้อนี้ยายทองก็จะพาพี่น้องมาแกงเผ็ดข้อไก่ แกงเผ็ดข้อไก่ใส่มะเขือพี่น้อง ใส่มะเขือ แกงเผ็ดข้อไก่นั่นล่ะพี่น้องคล้ายๆกับแกงเขียวหวานนั่นล่ะแต่ว่ามันใส่บักพริก ใส่พริกเผ็ดพี่น้อง แกงเผ็ดข้อไก่เนาะพี่น้องป่ะพี่น้องไปเฮ็ดเลยเว้าแล้วก็ไปเฮ็ดกันพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็ตั้งหม้อก่อนจ้ะตั้งหม้อเสร็จแล้วก็ใส่กะทิ ใส่กะทิเสร็จเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกง พริกเผ็ดเอาพี่น้อง ใส่หลายใส่หน่อยๆตามใจชอบ แล้วก็คั่วข้อไก่ยายทองต้มแล้วเด้พี่น้อง ลวกต้มแล้วเรียบร้อยให้มันสุก ให้มันลวกให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง ข้อไก่แล้วก็ใส่พริกเผาไปหน่อยนึงพี่น้อง ใส่ช้อนหนึ่ง ช้อนนี่พี่น้อง เพื่อความนัว แล้วก็เติม กะทิไปพร้อมเติมกะทิไป พี่น้อง แล้วก็ใส่คนอร์ ก่อนหนึ่งปรุงเครื่องไปเลยพี่น้อง ใส่ชูรสไป แล้วก็คน แล้วก็ใส่ ข้อไก่ลงไป แล้วก็ตักน้ำใส่ด้วยพี่น้อง ปิดฝา รออีกแป๊บหนึ่ง ใส่ใบมะกรูดอ่อนพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดอ่อนๆใส่ไปเลย จะได้หอมๆ เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาล ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานเด้อพี่น้อง แกงนี่ยายทองมักแกงหวานหวานตามใจชอบพี่น้อง สูตรนี้ยายอันนั้นยายทองได้มาจากเจ้านายเด้พี่น้อง สูตรแกงเผ็ดนี่ ยายทองเคยอยู่กรุงเทพ เพิ่นขายกับข้าว เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวให้ยายทองก็เป็นผู้ซอยเพิ่นยายทองก็จำมา ว่ายายทองมักกินอันแบบใดรสชาติแบบใดยายทองก็เลยจำสูตรนี้เพิ่นมา แกงเผ็ดนี่ อันนั้น มีแกงอีกแกงหนึ่งมีน้ำแปะสะเพิ่น แปะสะน้ำข้นนะพี่น้อง ต้มยำ ที่ยายทองมักกิน พี่น้อง อันนี้ก็ใส่สุกแล้วก็ใส่มะเขือพี่น้อง รอบสุดท้ายเนาะพี่น้อง ไปมากินบะเขือก็อย่าให้สุกหลายเด้อพี่น้องสุกพอดีพอดี กินกับขนมจีนแซ่บพี่น้อง รสชาตินี่แซ่บ รอให้สุกคลิปนี้อยากยาวแน่พี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง มะเขือ หน่วยนี้หน่อยยายต้องก็ใส่เห็นบ่พี่น้อง มะเขือชิมสุกแล้ว สุกแห้งก็บ่ดีเลยอันมะเขือ ต้องให้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดมักหวานก็เติมหวานเข้าไปจักหน่อยนี่ โอ้ย แซ่บโลดนี่ ใส่ชูรสยายทอง ใส่ชูรสไป พอดีเลยพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นแซ่บพี่น้อง เนี่ย สุกแล้วก็ยกลง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง แกงเขียวหวาน เอ้ย แกงเผ็ดเขียวหวาน แกงเผ็ดพี่น้อง บัดนี้ก็สิกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้น ใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง นี่ค่ะ เสิร์ฟได้เลยพี่น้อง เสิร์ฟได้เลยพี่น้อง เนี่ย กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บพี่น้องนี่ ข้าวปุ้น กินกับข้าวปุ้นน้ำยานี่ ไปละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทองทำคลิปต่อๆ ไปจ้า หวัดดีจ้า